สวัสดีจ้า ตอนนี้ก็เวลา จักโมงเหรอ สิบโมงสามสิบหกนาที สิบโมงสามสิบหก ไปเหตุงานสิบโมงสี่สิบห้า บ่ต้องไป อันนั้นหลายพี่น้อง ไปทำงาน เมื่อวานนี่ ถาม manager ว่า เงินเดือนฉันขึ้นเท่าไหร่ manager เขาว่าเออดิฉันจะบอก ดิฉันจะบอกว่าสันว่า ก่อนกลับบ้าน ก่อนกลับบ้านเพิ่นก็มาแย้งให้เบิ่งเอาโทรศัพท์มาให้ดูเนาะ เธอได้สิบแปดเหรียญนะว่าสันว่าว้ายฉันว่าดีใจ สิบแปดเหรียญพี่น้อง จากสิบสามเหรียญเฮ็ดมาสองปีแล้วก็รวมเป็นสิบแปด อืม สิบแปดเหรียญ สาวจันว่ามันบ่คงที่ดอก มันอยู่ที่ทิปแหละ มันอยู่ที่ทิปนั่นแหละมันบ่คงที่ คิดเอาเองได้นี่ อืม ก็ดีใจมาบอกให้สามีฟัง เมื่อคืนนี่ ก็เลยมาอัปเดตให้ฟัง ก็ดีใจแล้วเนาะพี่น้อง อืม ไอ้มอง เทสลานะเขาก็จ้างสิบแปดแต่ว่าไกลเป็นเป็นชั่วโมงพุ่น อ่า แล้วก็งานบริษัทจังสี่ อเมซอนจังสี่ก็จ้างสิบห้า อย่างวอลมาร์ทจังสี่ มันเป็นงานที่แบบว่า มันเป็นงานที่แบบว่า มัน ต้องหนักแท้ๆจริงๆนะ แต่งานพิซซ่ามันไม่ได้หนักเลยพี่น้อง แต่คนหลาย คนมากินหลาย แต่สาวจันกับ มักกันในด้านบริการเนาะ ในด้านบริการ ก็คือทำสลัดแผนกของสาวจันเนี่ยก็ทำสลัด แล้วก็ อะไรอีกอะทำสลัดแล้วก็ช่วยเขาทำ ทำพิซซ่า แล้วก็ prep prep ก็คือเตรียมของในด้านของสาวจันน่ะจะชอบเตรียมของ อืมคือเฮ็ดสุอยางสุแนวนั่นแหละพี่น้องแต่มันบ่หนักพี่น้อง มันบ่หนัก คือร้านทั่วไปที่สาวจันเคยประสบมาเด้ ร้านพิซซ่านี่บ่หนักเลย แล้วก็ แล้วก็ชอบมันอยู่ใกล้บ้าน ขับรถไปห้านาทีก็ถึงแล้วอยู่ใกล้บ้าน อืม มื้อนี้อากาศเย็นเนี่ยจักหน่อย เย็นจักหน่อย เย็นเฉยๆเด้ ไม่หนาวเย็น เออ ถ้า ถ้าเดินออกกำลังกายเหงื่อก็จะออก ก็เลยว่า ก็คือสาวจันบ่แม่นคนขี้คร้านเนาะ ไม่ใช่คนขี้เกียจ ไม่ใช่คนขี้คร้านทำงานคล่องแคล่วว่องไว แล้วก็ไม่มีการต่อรอง ไม่มีการปฏิเสธในการทำงาน คือดูแล้วน่ะ งานที่เราทำงานพิซซ่านั้นเป็นเป็นงานเด็กน้อย เด็กน้อยบ่ฮู้ผสมภาษาก็เฮ็ดได้น่ะนะ แต่มันต้องมีการแบบ organize จักหน่อยอะ organize ก็หมายถึงว่า อะไรมาก่อนมาหลังก็ให้รู้หั่นนะเด็กน้อยมันบ่ฮู้เด็กน้อยมันมันแค่อาศัยความเร็ว เออ อาศัยความเร็วความชำนาญแค่นั้นเอง แต่ว่ามันบ่ฮู้จักจักหลักว่าอะไรมาก่อนมาหลัง แต่มันก็ต้อง มีคนจัดการแบบนี้แหละก็คือมีคนคนมีประสบการณ์เอ่ออย่างสาวจันแล้วก็เพื่อนอีกเพื่อนอีกสองคนสามคนสามคนเด็กน้อยสามคนที่ว่าเขาเคยผ่านงานมานะอืม แต่ก็พากันจมพากันบ่นงองงแงงแงงอยู่เด้พาเฮ็ดงานหลายจังสันจังสี่ก็จมพากันจมนั่นแหละพี่น้องพากันจมพากันเมื่อยน่ะเวลาบ่นนะเวลาเมื่อยนะก็บ่นกันไปก็มันก็ธรรมดานะพูดถึง ก็เลยว่า โอ้ยดีใจเด้วะเมื่อคืนนี่เพิ่นก็ล้างๆบ่ให้บ่ให้เห็นคนอื่นนะแต่ว่า <laughs> จัดจัดก็แอบเบิ่งแอบเบิ่งที่ว่าเขาโชว์มาให้เบิ่งนะว่าทุกคนได้เท่าใดแต่ก็บ่แน่นะ บางคนเขาก็ได้หลายกว่าสิคนอยู่ข้างหน้านะบ่แน่ก็ก็เขาบ่ให้ถามกันเด้เรื่องพวกนี้เขาจะบ่ให้ถามก็จ่ายเมื่อใดโอ้ย สาวทางอเมริกานี่ แต่งตัวกันสุดยั่วเลยพี่น้อง บ่อยากให้พลาด มื้อนี้เป็นวันศุกร์ค่ะ คนหลายเด้อมื้อนี้ตอนแลงนะหลายคนหลายค่ะ ตอนแลงๆเนี่ยคนเยอะมาก เพราะว่าทุกคนก็อยากจะอ่าให้ให้เวลา ให้ความสุข อืม ให้เวลาให้ความสุขกับเจ้าของเอาผู้ใดขึ้นมาแต่เช้าแต่เว้นแท้มื้อนี้นางสาวพ่อเลนาบ่มาแต่เช้าแต่เว้นเนี่ยมื้อนี้เพิ่น แต่ว่า ก็บอกซื้อเพิ่นออกก่อนนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นเคยมาสาวเม็กซิกันนะ ไปสาวจันสิพาเข้าไป อีกสามนาทีดอกวะ พาเข้าไปข้างใน จะพาไปข้างใน อืม ใส่ทรงผม บ่บ่บ่อันนั้นได้มื้อนี้ บ่เฮ็ดทรงผมหัวขวานได้มื้อนี้ เออโอ้ยลมพัดทรงผมสาวจันเลยเด้อ <laughs> ไปพี่น้อง เนี่ย ไปค่ะ ส่วนอันนี้อันนี้ข้างหลังเลยค่ะข้างหลังค่ะ ข้างหลัง เป็นข้างหลัง ก็มาอัปเดตให้ฟังเนาะสาวจันก็เงินขึ้นแล้วจ้า เงินขึ้นปีหนึ่งสองรอบเนี่ยแม่ <laughs> ปีละสองรอบเลยเงินขึ้น ปีละสองรอบเลย พาดเย็นวาววาวพี่น้องเอ้ยเย็นครับ ตอกบัตรก่อน สาวจันตอกบัตรก่อน Good morning, my friend. Good morning.
How are you?
เออ Good, good, good. สาวจันสิพามาเปิด เครื่องนี่ก่อนเด้อ เปิดเครื่อง เปิดเครื่องนี้ นี่ สตาร์ทเครื่อง เสียงดังแล้ว สิจัดแจง โอ้ สิจัดแจงซะก่อน เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม ซัดเจียวเลย โทรศัพท์สาวจันซัดเจียวเลยค่ะ อัน บ่ว่างมั้งแบบ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ ทุกคนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า วางไว้นี่สักก่อน โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ ใช่
If you like,
อ่าฮะ
but
How last night? Is still busy or when I went home? No? Stop, right?
Stop.
Yeah, that's stop. I can't go home without, you know.
Finally, it, it stopped. It stopped late. You know,
Huh?
it stopped late. Like it stopped around like yeah, around like um around like nine, nine, ten. Then everything stopped.
No, it's the slow.
Slow.
Yeah.
When?
The kid.
Oh, they're slow back there.
<laughs> They have to active.
Up up front, it, it was busy. Like it was like
Yeah, non-stop.
con yeah, constant.
อือหือโอเคค่ะ